มา จัดกันต่อ นี่เล่นด้วยเพื่อนซะหน่อย อืม เจ็บแล้วนั่นนะ ดาว ลงไปนอน ห้ามโผล่ หลายตัวอยู่สวย เฮ้ย มีแทงอยู่ข้างหน้า หนีดิ รออะไร หนี เพื่อนโดนน่ะ โดนลุม กระทืบ เฮ้ย มีตัวโหน หนีดีกว่า โอ้ย มันยิงอะไรตรงนี้ โอ้โห ไม่มีวอลไม่ชะงักเลย นี่ แรงแป๊ด อ้าว ไฮบริดโดน เฮ้ย โห ไม่ทันว่ะ มันรู้ มันรู้ ตกที่นั่งลำบากละ อย่างนี้ตกที่นั่งลำบากละ หนีดิครับ รออะไร โอ๊ย มาเจออะไรตรงนี้ น่าจะหลายอ่ะ มาเป็นตี้อ่ะ โอ้โห ไม่คมเลย โอ้โห ไม่คมเลย หนีดิครับ รออะไร เขาเรียกว่าตั้งหลัก โอ้ย เจออีกหนึ่ง มาเป็นตี้เลยวะ แล้วผมจะสู้ยังไงล่ะครับ เฮ้ย โหนอยู่ ดาว โอ้โห ไม่ดาว ดาว ไม่ดาว ดาว ไม่ดาว โหนเล่นเป็นลิงเลย โอ้ย เหมือนจะมีตัวเสียงตีน เฮ้ย เกมใหม่
Hot drop. Stay alert.
เล่นเดี๋ยวอัดคลิปละ โอ้โห ไม่ไหวเลย มีสองตัววะ เพื่อนผมคนเดียวก็เก็บหมดแล้ว ลูดเลยลูด อยู่ใต้บ้านนี่แหละทรงนี้ เฮ้ย บาเลตสวยงาม แต่ระเบิดแล้ว เฮ้ยเสียงตีนว่ะ อ่า รูดไปเลย จะไปไหน ดาว สวยเอ้ย โอ้ย ดีนะหมุนทัน โอ้ย ตาย เออ มาเด ลูกพี่ผมเก็บหมด เหมือนจะมีตัวนะ อืม ไอ้บอลระนาวเลย ทางอันตราย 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 ไม่ดาวด้วย เอ้ย โอ้โห ลมเน้นๆครับ โดนแต่ลมเลย โอ้โห โอ้โห ไม่คมเลยเรา ไม่โผล่ด้วย น่าจะอยู่ในบ้านหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย โผล่มาดิ ดาว เออ ดาว เจ็บอ่ะ ลูกพี่ผมเก็บ ลูกพี่ผมเก็บให้ตี้ ลูกพี่ผม สวย พันยาแป๊บ เมื่อกี้ตายครับ อัดไม่ทัน ได้โดดใหม่เลย โดนลูกพี่ชุบมา อืม มีรถมาว่ะ หวานเจี๊ยบอะไรงี้ อะไรอะ เครื่องดีดเหรอ ฮะ อ๋อ เปิดกล่องแป๊บ เฮ้ย ปืนอะไรวะ ไป ลากันต่อ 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 มาดิ สองตัวพี่ก็ไม่หวั่น เอ้ย หวานเจี๊ยบ